อยู่นี่เอง นึกว่าหายไปไหนตามหาทั่วบ้านเลย มาอยู่ตรงนี้เอง ที่นอนกว้างใหญ่ไพศาลนะ ลักกี้เนี่ยโชคดีนะ ดูที่นอนเขาดู สีเหลืองซะด้วย เข้ากับ สีขนสีส้มเลย ไหนหันหน้ามาดูหน่อยเร็ว ขอเห็นหน้าหน่อย อย่างงอนสิ เขาไม่งอน ดูหน้าเขาสิ เอ้ย น่ารักจังเลย ลักกี้ของใครเนี่ย ดูทำเสียง ฟังเสียง อย่างนี้เขาเรียกว่าอ้อนหรือเปล่า ยิ่งกว่าอ้อนอีก ยิ่งกว่าอ้อนอีก นะ อาหารก็กินแล้ว เที่ยวก็เที่ยวแล้ว นอนก็นอนแล้ว ตื่นก็ตื่นแล้ว แล้วก็มางอนอีก มีอะไรเนี่ย หันหน้ามาเร็ว อย่างเงี้ยเขาเรียกว่างอน งอนแบบสุดๆไปเลย หันหลังให้เนี่ย หางก็ไม่ค่อยกระดิก อารมณ์บดจอย แน่นอน และก็ชัดเจนที่สุด เราต้องหาสาเหตุให้ได้ ว่ามันคืออะไร มันคืออะไร เร็ว บอกหน่อย อุ้ย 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 นะ มีอะไรในใจ มีอะไรในใจ บอกมาเร็ว เอ๊ะ บอกหน่อย ดูสิ หันไปทางไหนก็หันหน้าหนี สงสารตัวเองเกิน สงสารตัวเองเกิน พยายามถ่ายคลิปเขา แต่เขานี่ หันหนีตลอดเลย นะ ลมบดจอยนะนี่ ใครทำอะไรให้ ใครทำอะไรให้ ใครทำอะไรให้หนูไม่สบายใจ บอกมา นะ จริงๆแล้วเขาอยากเข้าไป ในห้องนอนใหญ่นะ แต่ว่าห้องนอนก็ปิดไง คือปิดห้องเอาไว้ เพราะว่ายังไม่ได้ทำความสะอาด เขาก็เลยมาห้องนอนเล็ก แล้วก็คงจะผิดหวังสิ ผิดหวังใช่ไหมล่ะ เฮ้ย มีอะไร มีอะไรน่าสนใจ มีอะไร นะ ไหน หางอ่ะ วันนี้ทำไมเก็บชะ ทำไมเงียบชะ ไม่มีการกระดุกกระดิกเลย แน่นอนอารมณ์บ่จอย ดูหน้าของคนลมไม่จอยหน่อยสิ นะ นั่น หนีไปนอนซะเลย นั่น หนีไปนอนซะเลย รำคาญใช่ไหมล่ะ รำคาญที่เขาถ่ายคลิปใช่ไหมล่ะ แต่คนถ่ายอ่ะไม่รำคาญหรอกนะ นี่ นอนท่าหมอบซะด้วย นอนท่าหมอบสวยๆซะด้วย ขอบคุณนะคะ ที่มาทำให้ โลกนี้มีความสดใส เหมือนได้ของเล่นใหม่ก็คือเจอของเล่นก็คือคนนี้เอง ตัวนี้เอง <coughs> สังเกตนะคะทุกคน นี่อารมณ์ ลมบ่จอยจริงๆ หางไม่กระดิกเลย พับเก็บเรียบร้อย ไม่รู้ไม่ถูกใจอะไร ก็คาดเดาว่า น่าจะเรื่องอยากเข้าไปในห้องนอนใหญ่นั่นแหละ แล้วก็ ประตูถูกปิดไว้ เพราะว่ายังไม่ได้ทำความสะอาด ว่า ก็ต้องทำความสะอาดก่อนที่เขาจะเข้าไป มัน มีขนแมวค่อนข้างเยอะ ขนก็หลุดเยอะ เพราะช่วงนี้อากาศร้อน นะ ลักกี้นะ นะ ห้องนี้ก็นอนได้มั้ง ห้องเล็กนี่ก็ชอบนอนไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวสายๆ พอทำความสะอาดแล้วจะให้เข้าไปนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ งอนไปก่อน ฟังเสียง เขาอ้อน ไม่รู้ละอ้อนจริงๆด้วย งอนจริงๆด้วย เดี๋ยว ทำหลับตา หลับไม่จริง หลับไม่จริง มีคนแกล้งเราด้วย นั่น หลีตาข้างหนึ่งอีกต่างหาก ดูความเจ้าเล่ห์ของเขา เขาจะหลีตาข้างหนึ่ง แล้วหูเขานี่จะคอยฟัง ว่าเรานี่ว่าอะไรเขา ไม่ว่าหรอกเขาชม เขาชมว่าตัวเองอ่ะเป็นเต้าน่ารักอย่า น่ารักสุดๆเลย แล้วก็ฉลาดด้วย ฉลาดแบบ ฉลาดไม่แกมโกงนะ ฉลาดจริงๆ นะ รู้ใช่ไหมล่ะ ดูทำหูดู รับทราบ ได้ยิน ได้ยินชัดเจนครับ ผมรับทราบครับ ว่าผมเป็นคนฉลาด หนูรับทราบค่ะ ว่าหนูเป็นคนฉลาด แล้วก็หนูเป็นคนน่ารักด้วย ช่วงนี้จะแอบสังเกตว่าเขาจะติดเราแจ เพราะว่าเขาคงกลัวว่าเรา จะ ไปเที่ยวอีกแล้วก็ปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวนะ อยู่คนเดียว2 อาทิตย์เนี่ย <laughs> ไม่สนุกเลยเนาะ แต่ว่าอาทิตย์แรกนี่ก็ได้เจอกับแม่ออยู่ แล้วอสาวปอพลานก็มาเอาอาหารให้ มารดน้ำต้นไม้ให้ แล้วเอาอาหารมาให้ลักกี้ด้วย คือ เขาก็มาคิดว่าเขาน่าจะมารอทุกวัน แต่ว่าครั้งที่สองที่เราอสาวปอพลานมานี่ มัน ฝนตก ก็ไม่เชิงฝนน่าจะยังไม่ตกแหละ แต่ว่าอากาศหนาว อากาศหนาวเนี่ยเขาก็น่าจะไป หลบอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะ ไม่ได้ออกมา คือเขาเป็นแมวของประชาชนแหละ ว่าไปอะนะ คือเขาเข้าได้กับทุกบ้าน ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มานอนที่บ้านเราเนี่ย เขาก็ไป บ้านเพื่อนบ้านได้ คือเขาเข้าออกนอกในได้ทุกบ้าน ก็เป็นลักษณะพิเศษของเขาเลย คือเขาเป็นแมวที่เป็นมิตร แล้วก็ น่ารัก อ้วนจ้ำม่ำ ขนนี่ดกหนาเลยแหละ ก็เป็นลักษณะพิเศษของแมวส้มเลย แล้วคนแถวๆนี้ก็จะมีบ้านอยู่8หลัง เขาก็รู้จักหมดทั้ง8หลัง คือ ใครเดินผ่านไปผ่านมา ส่วนใหญ่เขาจะนั่งอยู่ที่บันไดทาง ขึ้นลง บ้านทั้ง8หลังเนี่ย เขาจะอยู่ตรงนั้น ใครผ่านไปผ่านมาเขาก็จะ อยู่ต้อนรับแหละ คือว่า ทำหน้าที่เป็นคนรับแขกเนาะ คือว่ายามเนาะ เป็นยามของ โซนนี้ มันทุกคนจะรู้จักหมด ทุกคนจะเล่นด้วย แล้วถ้าบ้านไหนเขาใจดีเขาก็อาจจะเปิดให้เข้าไปในบ้าน แต่คิดว่าส่วนใหญ่ก็จะให้เข้าไป ในบ้านแหละ มีน้ำมีอาหารให้ ใช่ไหม ลักกี้อ่ะ เป็นคนโชคดีเหมือนชื่อเลย ก็คือว่าไปไหนใครก็รัก ไปไหนใครก็เอ็นดู ไปไหนใครก็อยากเล่นด้วย ก็เป็นลักษณะที่พิเศษอยู่ มากเลยแหละ แล้วก็ ค่อนข้างฉลาด ฉลาดมาก แล้วก็ที่สำคัญก็คือขี้งอนที่สุดเลย เวลาเขางอนเนี่ยเราจะสังเกตได้ชัดเจนเลย ก็คือว่าเขาจะหันข้างให้ หันหลังให้เลยแหละ ถ้าไม่พอใจนี่อย่างตอนเนี้ยเขางอนนะเนี่ย ปกติถ้าเรามาถ่ายคลิปหรือมาพูดด้วยเนี่ยเขาจะนอนแล้วเขาก็จะกระดิกหางชิวๆแสดงว่าอารมณ์ดี อย่างตอนนี้ อารมณ์บอดจอยชัดเจน ก็ สันนิษฐานได้ว่าน่าจะเกิดจากว่าเขากินอาหารเสร็จแล้วเขาก็เดินมาที่จริงเราก็ตามถ่ายคลิปเขาอยู่นะ เขาจะไปห้องนอนใหญ่ ซึ่งเราปิดประตูไว้เพราะว่ายังไม่ได้ทำความสะอาด เขาก็เลยรู้สึกผิดหวังนะตอนก็ไปยืนหน้าประตูใหญ่ ห้องนอนใหญ่ในห้องนอนปิด แล้วเขาก็หันหน้ามามองเรา ก็คือ น่าจะประมาณว่าเปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อยแต่ว่าเราก็ไม่เปิดให้ไง เพราะมันต้องเข้าไปทำความสะอาดก่อนเนาะ เขาก็เลยแวะมาห้องนอนเล็กนี่ แล้วก็ ลมบ่อจอย แบบที่เห็นคือเขาอาจจะ ไม่อยากนอนในห้องนี้เขาอาจจะอยากไปนอนในห้องนอนใหญ่ แต่ว่าเราก็ ไม่ได้ เปิดประตูให้เขาเขาก็เลยงอน ที่งอนยังไงก็รักงอนยังไงก็น่ารักสุดๆไปเลย ขอบคุณนะครับที่มาชมคลิปของผมผมลักกี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีเหมือนชื่อผมนะครับลักกี้ลักกี้ครับสวัสดีครับ นอนแล้วนะครับ